วันนี้ฟางจะมาทำไก่ย่าง ส้มตำแซ่บๆ แล้วก็ขนมครกที่สวนหลังบ้านอเมริกาของฟางนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ที่อเมริกาเริ่มหนาวแล้วก็ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ฟางเลยจุดไฟเตาถ่านนะคะ เพื่อสู้กับอากาศหนาวค่ะ อยู่ที่อเมริกาฟางทำส้มตำบ่อยมากเลยค่ะ เป็นอาหารจานโปรดของฟางเลยค่ะ พวกเครื่องเคียงส้มตำอย่างพริก มะเขือเทศ มะเขือเปราะ ฟางเก็บมาจากสวนหลังบ้านของฟางเองค่ะ ฟางปลูกเองกับมือเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วผลผลิตออกไม่ค่อยเยอะค่ะ วันนี้ได้น้องจัสมินมาเป็นลูกมือในการตำส้มตำด้วยค่ะ ในอนาคตน้องจัสมินต้องชอบกินส้มตำแน่นอนเลยค่ะ แม่พาตำพาแซ่บตั้งแต่เด็กๆนะคะตำเสร็จแล้วค่ะ ส้มตำของเรา ฟางจะลองมาชิมรสชาติดูนะคะว่าจะเป็นยังไง อร่อยแซ่บยกนิ้วเลยค่ะเพื่อนๆ ทำของคาวเสร็จก็ต้องตามด้วยของหวานค่ะ วันนี้ฟางทำเป็นขนมครกค่ะ อุปกรณ์ฟางมีครบครันค่ะ เพราะว่าฟางส่งตรงมาจากไทยเลยนะคะ พอเรามาอยู่ต่างประเทศเวลาอยากจะกินอะไรก็ต้องหัดทำเอง อุปกรณ์อะไรไม่มีก็ต้องหาซื้อมาให้ครบค่ะ เพราะที่บ้านฟางทำอาหารไทยกินตลอดเลยค่ะ พอเราเป็นคนไทยแล้วได้ย้ายมาอยู่ที่อเมริกา เราก็ย่อมจะคิดถึงอาหารไทยเป็นธรรมดาค่ะ แต่ถ้าได้กินอาหารไทยดีๆอย่างนี้ทุกวันก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วค่ะ